ที่เราต้องเตรียมตัวกันมานานเรื่องหนึ่งก็คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างคือ
ค่ะ
หนึ่ง มกราคม หกสาม เข้ามาแน่แต่ยังไม่ต้องไปจ่ายตั้งแต่ต้นปี
ใช่ ค่ะ
ไอ้วันจ่ายเนี่ยเลื่อนไปฮะไปอยู่เดือนสิงหาคมแต่ที่แน่ๆราคาประเมินคุณเท่าไหร่คุณเข้าไปอยู่ในหมวดไหนดูเลยว่าคุณต้องจ่ายเท่าไหร่
ค่ะ อืม ถูกต้องนะคะ คุณผู้ชมใครที่อยู่คอนโดนะก็ได้จดหมาย
ฮะ ได้แล้วนี่
อ่า ดิฉันได้แล้วได้จดหมายมาเรียบร้อย
อ่า ฮะ
ได้หรือยังส่งมาบอกกันหน่อยนะคะ Facebook Live ตอนนี้ TNN กำลังไลฟ์คู่ขนานกันไป
ครับ
ไปที่เพจ TNN Live นะคะฝากกดติดตาม
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ชั่วโมงทำเงินกำลังไลฟ์อยู่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้
ใช่
ใช่
ที่บอกว่าได้แล้วคือเป็นใบที่เหมือนกับ
อ่า
ส่งมาให้ที่บ้าน
อ่า
อืม
ส่งมาให้ที่คอนโด เป็นข้อมูลว่าคุณชื่อนี้นะอยู่บ้านเลขที่นี้
อ่า นี่จริง
อ่า
พื้นที่ของคอนโดคุณคือเท่านี้
อ่า ครับ
แล้วก็ให้ถ้ามันไม่ถูกต้องให้คุณแก้ไขภายใน
อ่าก็ต้องไปชี้แจง
สิบห้าวันนะบางคนก็งงเอาแล้วยังไงอ่ะนี่คืออะไรนี่คืออะไร
อ่า
อ่าอ่า
ใบนี้มันคือใบที่เป็นข้อมูลให้เรา
ครับ
อ๋อ
นะคะเพื่อที่มันจะมีผลในการไปคำนวณ
อืม
ว่าเราจะต้องเสียภาษี
เสียภาษีหรือเปล่า
เท่าไหร่อ่า
อ่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่จะเริ่มปีหน้าเนี่ยเสียในอัตราเท่าไหร่
ครับ
ถ้าพื้นที่ไม่ถูกต้องก็ต้องไปแจ้งที่เขตนั่นเอง
ครับ
ฮะ
นะคะ
อย่างเพื่อนผมเนี่ยก็ค่อนข้างกังวลเพราะว่า
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้
เขา เออนี่ใบที่เขาแจกให้คุณใช่ไหม
เป็นจดหมายเป็นจดหมายมาเป็น
อ๋อเป็นจดหมาย
ฮะ
ซองแบบนี้นะคะ
เออเออเพื่อนผมอย่างที่บอกไปว่าเขาค่อนข้างกังวลเพราะว่าเขาเหมือนมีห้องพวกนี้ไว้เยอะ
อ่า ครับ
อืม
แล้วเขาให้คนอื่นเช่า
อ๋อ ฮะ
ก็เป็นคำถามว่าตกลงแล้วเขาจะมีภาระค่าใช้จ่ายในการเสียภาษีมากขึ้นจากเดิมที่ไม่ได้เสียเลยหรือ
เออ
ฮะ
เปล่าเนี่ย
ค่ะนะ
อ่า
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปคุยกันคุณสุรเชษฐ์กองชีพนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Phoenix Property Development and Consultancy จำกัดอยู่ในสายกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ
จ๊อกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้ประเด็นที่หลายคนสงสัยนะคะสมมุติว่าเรามีคอนโดเรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่คอนโด
อืม
ฮะ
อืม
นะคะอันแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหมคะพี่ก๊อฟคะ
ใช่ครับ ถ้าต่ำกว่าห้าต่ำกว่าห้าสิบล้านเราไม่เสีย
อ๋อ
อ่าค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในคอนโดนี้ของเรา
อืม
แบบนี้อัตราภาษีอัตราภาษีมันจะเป็นยังไงคะ
ก็อันนี้ก็เป็นเข้าข่ายเป็นที่อยู่รองก็เป็นบ้านหลังที่สอง
ครับ
อ่า
ฮะ
นะครับ ถ้าอยู่เองเนี่ยก็คือเราแจ้งเราแจ้งว่าเราอยู่เอง แต่ว่าไม่ได้เป็นบ้านหลักแล้วก็จะเสีย ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ฮะ
แต่ถ้าเกิดไม่ได้อยู่เอง นะครับก็คือเสีย
ครับ
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อยู่เองคือซื้อมาเพื่อปล่อยเช่า
ปล่อยเช่า
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็เสียเสีย
ฮะ
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์
เอ๊ะไอ้คำที่พี่จ๊อกบอกว่ามันแตกต่างกันกับการที่สมมุติว่าเราไม่ได้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านแล้วเราอยู่เองกับการที่เราปล่อยให้เช่าอันนี้เขาจะมีการตรวจสอบกันยังไงฮะ
ครับ
แต่ถ้าถามผมนะ
ครับ
ปีนี้อาจจะไม่มีตรวจ
อ๋ออืม
อืม
เพราะว่ามันกำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่หลายเรื่อง
อ่าอ่า
ฮะ
อืม
แต่ปีต่อไป เนี่ยมีส่วน
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วไม่รู้ว่าเขาจะมีผลย้อนหลังหรือว่าอะไรไหม
โอ้ก็
ฮะ แล้ว
เพราะฉะนั้นเอาให้ชัวร์ก็ทำให้มันจบปีนี้ไปเลยดีกว่า
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
ยังยังไงดีครับเพราะว่าผมเข้าไปในเว็บบอร์ดเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หลายคนที่มีคอนโดให้เช่าแล้วบางคนมีหลายห้องด้วยเนี่ยก็ออกมาอื้ออึงเหมือนกันจะทำยังไงจากนี้ไปต้องจ่ายที่ไหนจ่ายยังไงจ่ายมากจ่ายน้อยมันจะคุ้มทุนหรือเปล่าถ้าอยากจะไม่ถูกต้องมันต้องหนึ่งสองสามยังไงครับก่อนหน้านี้ไม่เคยทำ
ก็ถ้าเอาให้ถูกต้องเลย
อืม
เอาแบบง่ายๆที่แบบคิดง่ายๆเลยก็คือ
ฮะ
มีลูกมีหลานมีภรรยามีพี่น้องก็ย้ายชื่อเข้าไปอยู่ใน ทะเบียนบ้านแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็แต่ว่าแต่ว่า คนที่เป็น เป็นเจ้าบ้านคอนโดนั้นน่ะมันต้องมีชื่อเป็นกรรมสิทธิ์ คอนโดด้วยไง
อ๋อฮะฮะ
อ๋อ
อ่าอ่าก็ทำอันเนี้ยคือช่วงเนี้ยในสำนักงานที่ดินหรือว่าสำนักงานเขตเนี่ยก็เลยจะค่อนข้างวุ่นวายหน่อยเพราะมีคนไปย้ายชื่อย้ายอะไรกันอยู่ค่อนข้างเยอะ
อืม
ฮะ
ค่ะ
อ๋อ
อ่า
คือ
อันนี้ช่วยได้
ฮะ
คือ คือสมมุตินะคะ สมมุติว่าอ๋อยมี มีเอ่อมีบ้านอยู่แล้ว มีกรรมสิทธิ์บ้านด้วย มีกรรมสิทธิ์คอนโดด้วย แล้วคอนโดไม่ได้มีอันเดียว มีคอนโดอีกอันนึง สรุปมีคอนโดสองสองหลัง
ฮะ สอง
อืม
อ่าบ้านหนึ่ง
มีบ้านหนึ่งนะ
อ่า
คอน เอ่อ เริ่มงงแล้ว
ตัวคอนโดเนี่ยจะย้ายใครเข้าไป
เออคือกำลังจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
อ่า
แต่ อีกคอนโดหนึ่งที่มันไม่มีชื่อใครอยู่ในทะเบียนบ้านแบบนี้เราจะต้องเสียภาษี
อืม
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ
อ่าใช่ครับ
อ่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สมมติ อ๋อยกับอ๋องเป็นพี่น้องกันอ๋อยเอาชื่ออ๋องเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านคอนโดหลังที่สองเนี่ย
ฮะ
อืม
อืม
อันนี้คือก็จะกลายเป็นเป็นมีผู้อยู่อาศัยถูกไหมคะ
มันจะลดใช่ไหมอ่า
แล้วอัตราภาษี
มีอยู่แต่แต่แต่ว่า
ก็จะถูกลง
แต่ว่ามันเป็น
ไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
เป็นของเราสิ
โอ้อันนี้ก็เสียอยู่ดี
ฮะ
ใช่ไม่ได้เป็น
อ๋อก็เท่ากับว่าต้องโอนเป็นชื่อเราเลยพูดง่ายๆต้องโอนเป็นชื่อคนที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์กับคนที่อยู่อาศัยให้มันตรงกัน
คือ ใน ใน ในความหมายของบ้านหลักเนี่ย
อืม
คุณจะเป็นคุณจะเป็นเจ้าบ้านได้เนี่ยคุณต้องมีชื่อเป็นกรรมสิทธิ์
ฮะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฮะ
อ๋อ
อ่ายกตัวอย่างว่าคุณมีชื่อเป็นกรรมสิทธิ์สองคนก็ได้
อืม
ฮะ
แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นที่ไม่ได้จะมาเป็นเจ้าบ้านเนี่ยก็ต้องเซ็นยินยอมตอนที่ไปขอทะเบียนบ้านแล้วก็ย้ายชื่อคนนี้ไปเป็นเจ้าบ้าน
อ๋อเพราะฉะนั้นความความยุ่งยากของมันก็คือว่าถ้าเกิดเอาล่ะคุณอยากจะเสียภาษีตรงที่ต่ำๆคุณก็ต้องเอาญาติโกโหติกาคนเนี่ย
อ๋อ
มาอยู่
ไปแล้วพร้อมกับกรรมสิทธิ์ก็ต้องให้เขาไปด้วยอย่างนี้แหละฮะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าแต่ว่า deadline ในเรื่องเนี้ย
ฮะ
มันผ่านมาแล้ว
โอ
ครับ
้
อ๋อก็คือ
คือมันผ่านมาแล้วมันผ่านมาเมื่อถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดือนมีนาคมปีนี้นะครับหกสองนี่แหละ
ครับ อืมอืม
ฮะ
เออเหมือนเขาแจ้งล่วงหน้ามาแล้วแหละแต่ว่าเอกสารอะไรตรงเนี้ยมันมีมีคนรู้ไม่ นิดหนึ่ง
ครับครับเอ๊ะอย่างนี้ถ้าสมมติว่ากลัวกับการที่จะต้องมีการเสียภาษีอย่างที่พี่จ๊อกแนะนำนะเราสามารถที่จะไป
อืม
เปลี่ยนมือหรือว่าโอนกรรมสิทธิ์ไปให้คนอื่นตอนนี้ยังทันไหมฮะ
ตอนนี้ตอนนี้อ่า ไม่ทัน
ไม่ทันแล้วนะไม่ทันแล้ว
อืม
ใช่แต่ว่าแต่แต่ว่าแต่ว่านะคือเอ็นเมื่อมันมีเอ่อประกาศเอาเลื่อนของอะไรปรับมาอย่างเงี้ย
ครับ
ฮะ
ผมว่ามันยังสามารถที่จะไปคุยหรือเจรจาได้อยู่แหละเพราะว่าเอาจริงๆเรื่องเดียวกันเนี่ย
อืม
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 หลายๆสำนักงานเขตยังตอบไม่เหมือนกันเลย
อ่าใช่มีคนบอกเหมือนกันว่าแต่ละเขต
อ่า
อ่า
เนี่ยให้คำตอบไม่ค่อยเหมือนกัน
ฮะ
ยังตอบยังตอบไม่เหมือนกันเพราะเอาให้ชัวร์สุดคุณได้จดหมาย
สักเท่าไหร่
จากเขตไหนคุณก็ไปเจรจาเขตนั้น
อ๋อ
ฮะ
ค่ะ
เพื่อให้คือตอนนี้ดูท่าทีดูการตีความของเขา
อืม
ครับ
ว่าเขาเข้าใจว่ายังไง
ครับแล้วถ้าเกิดพี่จอครับเตรียมตังค์ไว้แล้วล่ะรู้แล้วว่าต้องจ่ายเท่าไหร่แน่มันต้องไป
ค่ะค่ะ
ครับ
จ่ายที่ไหนยังไงต้องเดินไปบอกใครไหมหรือเดี๋ยวจะมีจดหมายมาเองหรือคือบางคนก็ก็พร้อมอะฮะแต่มันก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันไม่เคยจ่ายมาก่อนเลยในประเทศไทยนี้วันนี้จะต้องทำแล้วเนี่ยมันต้องทำยังไงหรือเขาจะมีอะไรมาแจ้งมีใบเสร็จมีอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ก็ไอ้ไอ้จดหมายที่เขาแจ้งมา
ฮะ
สุดท้ายเราก็ต้องไปหาสำนักงานเขตอยู่ดีครับ
อ๋อ
อืมอืม
ฮะ
ไอ้เรื่องของการ
อ่า
พกอันนี้ไปด้วยเลยเหรอฮะ
ก็เหมือนเราต้องไปแจ้งเขาว่าที่ห้องเนี้ยเป็นห้องเป็นบ้านหลักเราเรา
ครับ
ค่ะ
อยู่เองหรือว่าเราไม่ได้อยู่เราซื้อมาเพื่อทำอะไร
ครับ ครับครับแล้ว
อ่า
อ่ามันต้องไปแจ้งเขาอยู่ดี
สำหรับ คนที่ซื้อคอนโดหรือว่าอสังหาไว้เพื่อให้คนอื่นเช่านะฮะแน่นอนว่าอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นเขามีวิธีการในการที่จะลดค่าใช้จ่ายพวกนี้ให้มันน้อยลงมาไหมฮะ
อืมถ้าปีนี้บางคนอาจจะเตรียมตัวไม่ทัน
ค่ะ
ครับ
ก็ก็ต้องยอมเสียไปก่อน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้ว
อืม
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันไม่ได้เยอะนะครับ
ไม่ได้เยอะอ่าอ่า
นิดเดียวใช่ไหมอืมอืม
เออมันไม่ได้เยอะมากอ่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันก็ยังพอพอจ่ายกันได้อยู่
ครับ
ค่ะ
แต่ปีหน้าเนี่ยพอพอรู้แล้วว่าเราต้องเสีย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วก็ดูแนวโน้มตลาดเช่าแล้วเนี่ยยิวไม่ได้สูงขึ้นหรือว่ายิวมีแนวโน้มที่จะลดลง
ค่ะ
เขาก็อาจจะเริ่มทำไปย้ายชื่อคนอื่นเข้ามาเป็นกรรมสิทธิ์ด้วยแล้วก็ย้ายชื่อคนนี้ไปเป็นเจ้าบ้านบ้านนั้นเพื่อจะให้เสียลงเหลือแค่
อืม
ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อืม
ฮะ
อ๋ออ๋อแต่มันต้องแลกกับความไว้เนื้อเชื่อใจนะ
ค่ะ เอ่อ
ใช่
เรื่องเหล่านี้
ใช่ใช่ครับหรือว่าไม่ต้องเสียเลยเพราะมูลค่ามันต่ำกว่าห้าสิบล้านไง
เอ่อ อ๋อค่ะพี่จ๊อกคะและอย่างคนที่เขาได้จดหมายมาเนี่ยแล้วในนั้นเขียนประมาณว่าเราจะต้องไป
อืม
ชี้แจงหรือแก้ไขสมมุติว่าในใบที่ส่งมาให้เราเนี่ยพื้นที่คอนโดเรา ที่อยู่จริงกับในใบที่เขตส่งมานี่มันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะไปแก้ไขได้คือต้องไปภายในสิบห้าวันไหมคะถ้าเลยไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่าตอนนี้ยังไม่มี การบอกว่าถ้าเกิดว่าเกินสิบห้าวันมันจะต้องเสียอะไรหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือไปทำให้มันเสร็จภายในสิบห้าวัน
อืม ฮะ ครับ
อืม
นะครับเอาก็เอาเอาสำเนาโฉนดของที่เรามีอ่ะสำเนาอชไอ้ตัวเนี้ย
อืม
ค่ะ
ห้องที่เรามีอ่ะไปยืนยันว่าเนี่ยห้องเรามันแค่เท่านี้เอง
อ๋อเพราะเพราะว่าขนาดพื้นที่จะมีผลต่อการคำนวณภาษีถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อืมแต่ละที่ก็ไม่เท่ากันที่
อยากห้องเล็กขึ้นมาเลย
อืม
<laughs> แล้วถ้าเกิดจริงๆถ้าเป็นเจ้าของห้องครับพี่จ๊อกไม่ไม่ได้มีบ้านอื่นเป็นเจ้าของห้องธรรมดาอยู่ที่เดียวไม่ได้ปล่อยเช่าด้วยแปลว่าคนกลุ่มนี้ต่อให้ได้จดหมายมาคุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรเพราะถ้าเกิดราคาห้องคุณไม่ได้เกินห้าสิบล้านคุณอยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอยู่แล้วสบายใจได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม
คือจะมีจะมีก็แค่คนที่เป็นเจ้าของห้องหลายห้อง
ครับ
อ่า
อ่า
อืมอย่างนี้จะหนักหน่อยอันนี้จะโดน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์
ซึ่ง
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
เออ
ซึ่งซึ่งณตอนนี้ที่เขาเลื่อนออกไปเนี่ยนะคะไปจ่ายเป็นเดือนสิงหาในระหว่างนี้เราก็
สิงหาอ่า
เรายังไงดีคะคือเราต้องทำตัวยังไงเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
อ่า มันผ่านมาที่หนึ่งไปแล้วมันคิดเลยไหมคิดเลทไหนหรือมันเป็นปรับในระหว่างปีได้ไหมครับพี่
เออ
อืมอืม
คือคือถ้าเกิดมันได้จดหมายมาแล้วเนี่ยก็ไปชี้แจง
ฮะ
ครับ
เออเพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกคือการย้ายชื่อย้ายกรรมสิทธิ์มันอาจจะไม่ทันแล้วอาจจะเลย
อืมอืม
ครับ
deadline เดิมที่เขากำหนดมาก่อนหน้านู้นน่ะนานละ
อืม
อ่า
อืม
ครับ
ก็อาจจะไม่ทันปีแต่ปีแรกอาจจะต้องจ่ายไปก่อนแล้วก็ไปดูว่าเรื่องการตีความเรื่องระเบียงห้อง
ค่ะ
อ่าอ่า
อืม
คิดเท่าไหร่เรื่องอะไรเงี้ย
ค่ะ
บางบางเขตก็ยังบอกว่าระเบียงห้องไม่รวมอยู่ในการ
เออ
ครับ
ค่ะ
คิดราคาประเมิน
อ๋อ
โอ้
ค่ะ
อะไรมันคือยังสับสนกันอยู่นะครับ
ครับครับ
อ่า
ค่ะค่ะ
เอ๊ะพี่จ๊อกภาระที่เขาจะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะคนที่มีคอนโดไว้และให้เช่าเนี่ยมีโอกาสไหมว่าพอภาระเขาต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นเขาจะไปเพิ่มกับบรรดาบรรดาคนที่เขาให้เช่าทั้งหลาย
อ๋อแน่นอนครับแน่นอน
อืม
อืม
<laughs> คือ
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่
ค่าเช่าขึ้น
เออเออ
ต้องมาเพิ่ม
ผลักไปฮะ
อ่า
เออ
อืม
อืมค่ะอ่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะพี่จ๊อกค่ะ
อืม ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
คือเอ่อถ้าสมมุติว่าเรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้น
ห้า อ่า
ครับ
แล้วมันเป็นบ้านหลังแรกของเราไม่มีปัญหา
อ่า อืม
ถ้าไม่เกินห้าสิบล้าน
ถ้าไม่เกินห้าสิบ
อืม
ถ้าไม่เกินห้าสิบล้าน
ล้านนะคะแต่ถ้ามันเกินขึ้นมา
คุณก็จ่ายไปตามสัดส่วน
ก็จ่ายภาษีไปตามนั้นอ่ะแต่ถ้าเกิดมันเป็นหลังที่สอง
ฮะ หลังที่สองเท่าไหร่ก็จ่ายไม่ต้องคือหลังหลัง
อืม อืม
อ่า
แรกเนี่ยถ้าเกิดไม่เกินห้าสิบไม่ต้องกังวล
ค่ะ
อืม
แต่พอหลังที่สองเนี่ยต้องจ่ายเพราะฉะนั้นคือวิธีที่ง่ายๆที่สุดถ้าไม่อยากจ่ายนะฮะแล้วถ้าเกิดราคาบ้านไม่สูงมาก
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีบ้านหลังที่สองเอาชื่อญาติพี่น้องไป
อืม
อ่า
ไปใส่แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า
อืม
คุณจะเป็นเจ้าบ้านคุณก็ต้องมีกรรมสิทธิ์ในตัวอสังหาริมทรัพย์
อืม
คือแล้วแล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่มาอยู่ในทะเบียนบ้านเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
อืม
ห้า
มันก็จะโดนภาษี ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
ส่วนสองเปอร์เซ็นต์ประหยัดไปได้หน่อย
เปอร์เซ็นต์
ก็คือล้านละสองร้อยอะคิด
แต่ถามว่า อ่า
อ่า
ง่าย
แต่คุณต้องเป็นเจ้าบ้านนะ
อ่าอ่า อืม
ๆอ่า
อ่าต้องเป็นเจ้าบ้าน
อืม
แต่ถ้าเกิดบ้านหลังนั้นดูจากข้อมูลก็ได้ที่เขาส่งมาให้เรา
อืม
อ่า
ถ้ามันเขียนว่าว่างเปล่าหรือว่า
อืม
อ่า
ไม่มีคนอยู่อาศัยอันนี้เราจะโดน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์
ฮะมันมันก็จะต่างกันแต่
อืมอืม
อ่า
ว่าก็หลักพันอ่ะมัน
ศูนย์จุดสาม
อืม
ไม่
เปอร์เซ็นต์
อืม
ได้เยอะขนาดนั้นต่อล้านนะฮะ
อ่า
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดจะเอาชื่อญาติพี่น้องไป
ก็สามพัน
อ่าอ่า
ใส่จริงๆต้องให้กรรมสิทธิ์ไปอ่ะ
อืม
อืม
เออก็ใช่นั่นแหละ
ไว้ใจแค่ไหนล่ะ
ใช่ใช่
ติดตรงที่ว่าต้องให้กรรมสิทธิ์ด้วย
ใช่และอย่างที่ผมถามย้ำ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 พี่จ๊อกอะว่าเรื่องของคนที่มี
ฮะ
หลายห้อง
คอนโดแล้วไปให้คนอื่นเช่าเนี่ยตรงนี้ที่เขากังวลว่ามันมันจะมีภาระเพิ่มมากขึ้นแล้วปกติธรรมดาอย่างที่ผมถามพี่จ๊อกไปว่าจะไปเพิ่มภาระคือไปเก็บจากบรรดาคนที่เช่าได้ไหมเอาจริงบางทีมันก็ไม่ได้ว่าจะง่ายๆนะ
อ่า ฮะ อ่า ฮะ ฮะ
อืมขึ้นค่าเช่าตอนนี้
เออบางทีเขาก็บอกเออไปขึ้นค่าเช่าตอนนี้บางคนก็บอกว่าไม่ไหวอ่า
ก็ ใช่หลายคนก็
อ่า
อืม
เลยเรียกว่าคนที่เป็นเจ้าของห้องให้เช่าอยู่นะฮะที่
อ่า
ค่ะ
เชื่อหลายท่านก็ไม่ได้จดแจ้งหรอกก็อาจจะมีปัญหามีประเด็นนิดหนึ่งว่าถ้ามันต้องเพิ่มขึ้นมาเป็นต้นทุนเป็นยังไงบ้างแล้วถ้าเกิดเขามีการตรวจสอบไปอีก
อ่าอ่า อ่า อืมอืม
อืม
เกิดคุณมีรายได้รายได้คือเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าถ้ายังไงเอาให้ถูกต้องกันดีกว่าเพราะไม่แน่ใจถ้ามันย้อนหลังเนี่ย
อืม ใช่ใช่ อ่า
ค่ะ
วุ่นวาย
ใช่ค่ะ
โอ้สบายใจอยู่กับท็อปคือไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องคิดอะไรมากนะ
โอเวอร์
โอ้ยกระต๊อบ
ไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
กระต๊อบดิ้นทองเหรอฮะ
นะ
เออ
ระดับนี้แล้วเนี่ย
ไม่ขนาดนั้น
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของความเชื่อมั่นตอนนี้
ฮะ
ครับ
พูดกันเยอะเลยนะเศรษฐกิจไทยของเราความเชื่อมั่นเนี่ยหดหายไปมากเลย